นี่คือตู้ดูดฝุ่นรุ่นแยกฝุ่นแยกทรายเป็นเครื่องมือที่จะช่วยกำจัดฝุ่นให้กับตู้พ่นทรายระบบแห้งของคุณครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะใช้ตู้ดูดฝุ่นรุ่น VC-X สาม รุ่นแยกฝุ่นแยกทรายร่วมกับตู้พ่นทรายระบบแห้งกันเลยครับก่อนอื่นเราต่ออุปกรณ์ดูดฝุ่นจากตู้ดูดฝุ่นไปที่เครื่องพ่นทรายระบบแห้งกันก่อนครับ เมื่อเราต่อท่อดูดฝุ่นเสร็จแล้วให้เราเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับปลั๊กไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบนี้ครับขั้นตอนต่อไปครับเปิดสวิตช์ได้เลยครับเมื่อเราเปิดสวิตช์แล้วจะมีไฟแสดงสถานะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าตู้ดูดฝุ่นรุ่น VC-X สาม รุ่นแยกฝุ่นแยกทรายจะสามารถช่วยกำจัดฝุ่นภายในตู้พ่นทรายระบบแห้งได้ดีแค่ไหนโดยเราจะมาลองพ่นทรายชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์กันครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำงานของตู้ดูดฝุ่นรุ่น VC-X สาม รุ่นแยกฝุ่นแยกทรายตู้ดูดฝุ่นที่ใช้สำหรับเครื่องพ่นทรายโดยตรงครับจะสังเกตได้ว่าระหว่างการทำงานของเราเมื่อสักครู่เราจะสามารถมองเห็นชิ้นงานได้ชัดเจนเลยครับและในระหว่างการทำงานเราจะรู้สึกได้ว่าตู้ดูดฝุ่นรุ่น VC-X สาม เนี่ยการทำงานจะรู้สึกว่าเงียบเงียบกว่าเครื่องดูดฝุ่นภายในบ้านทั่วไปครับจะไม่มีเสียงกวนใจครับในระหว่างการทำงานครับและยังสามารถเปิดทำงานต่อเนื่องได้หลายๆชั่วโมงด้วยนะครับและตู้ดูดฝุ่นของทางร้านเราก็มีถึงสามรุ่นเลยนะครับรุ่นแรกก็จะเป็นตู้ดูดฝุ่นรุ่น VC-X หนึ่ง รุ่นดูดฝุ่นผ่านกรองอากาศครับส่วนรุ่นต่อไปครับรุ่นที่สองก็จะเป็นตู้ดูดฝุ่นรุ่น VC-X สาม รุ่นแยกฝุ่นแยกทรายครับรุ่นต่อไปก็จะเป็นตู้ดูดฝุ่นรุ่น VC-X ห้า ดูดฝุ่นจากทรายดักฝุ่นลงน้ำครับและสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่คิดว่าตู้ดูดฝุ่นทั้งสามรุ่นนี้เหมาะสำหรับงานของท่านสามารถสอบถามเราได้เลยครับด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดครับ